รถเร็วนะครับ ขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งวันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งวันนี้เข้าโค้งบ้านโป่งอย่างแรงเลยนะครับ วันนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ทำเวลาได้ดีนะครับ ถึงจะช้าไป หลายนาทีก็ตาม นะครับแต่การเข้าโค้งนี่ วันนี้ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับวันนี้ เข้าโค้งสู้หนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่ได้นะครับวันนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เข้าโค้งบ้านโป่งแรงมากนะครับ นี่ก็มารอถ่ายในขณะที่ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ มาทางด้านใต้นะครับผ่านเครื่องกั้นทางด้านใต้นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ไปแล้วนะครับรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ ผ่านเกือกม้านะครับทางด้านใต้ของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องหนอมไหนชาแนลนะครับแล้วคุณจะไม่พลาด ขบวนรถไฟนะครับดีๆนะครับ